สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ ตอนนี้พี่เสือก็อยู่ที่ร้านคาเฟ่อเมซอนนะฮะ ซึ่งอยู่ที่ปั๊มปตทถนนชยางกูลนะฮะ มุ่งหน้ามุกดาหารนะฮะ จากจุดนี้อีกแค่ สี่ กิโลเมตรก็จะถึงแล้วนะทุกคนนะครับ ต้องเอะใจนะ เพราะว่าโห นะครับ ตอนแรกกะจะมาเติมน้ำมันมาเข้าห้องน้ำเฉยๆนะฮะ แต่พอมาถึงแล้วโอ้โห วิวสวยมากนะฮะ ต้องอดใจไม่ไหวเลยนะทุกคนนะฮะ เห็นไหมฮะ บรรยากาศร้านนะฮะ พา ดูนะโซน outdoor นะทุกคน อือหือ นะที่พี่เสือต้องเปิด sound ดนตรีดังๆนะ เนื่องจากว่าตอนนี้ที่ปั๊มมันก็เปิดเพลงเสียงดังมากเลยนะฮะ เราก็เลยต้องเปิด ดนตรีให้ดังแข่งทับนั่นเองนะฮะอ่ะนะฮะ เราไปเดินเล่นนะฮะ ชมสวนกันเล็กน้อยนะทุกคน เห็นไหม สวยมากเลยเนาะ นะ ตกแต่งได้ดีมากเลยนะทุกคน อือหือ ถือว่า เป็นปั๊มปตทนะ อีกสาขาหนึ่ง ที่มีความโดดเด่นนะในเรื่องของภูมิสถาปัตย์นะฮะ หรือว่า เขาเรียกอะไรนะ แลนด์สเคปนะทุกคนนะฮะ โอ้โห อดใจไม่ไหวนะฮะ ขอไปนั่ง ตรงนี้สักเล็กน้อยนะฮะ อืม มันย้อนแสงอาจจะมืดนิดนึงนะฮะ นะเมื่อเราเดินมาเรื่อยๆนะฮะ เราจะเจออะไรรู้ไหม ตอนแรกพี่เสือก็ไม่กะจะถ่ายคลิปนะฮะ แต่พอเดินมาถึง อ้าว นะฮะ ตรงนี้คือเนินเขานั่นเองนะครับ พอมองลงไปข้างล่างนู่นนะฮะ ทุกคนดูนะครับ นะ เหมือนกับเป็นภูเขาลูกน้อยๆ ลูกเล็กๆ อยู่ตรงนี้นะฮะ ตรงนู้นก็จะมีทางนะ ข้างๆปั๊มนี่จะมีทางเข้าไปในหมู่บ้านของชาวบ้านนะทุกคนนะครับ นู่นนะครับ นะ ซึ่งระดับความสูงจาก นะพื้นนะปกตินะฮะ ที่ชาวบ้านอยู่นั้น นะกับตรงนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า สิบ เมตรนะนะฮะความสูงของเนินเขานะทุกคน โอ้เขาออกแบบได้ดีมากเลยเนาะนะครับ อันนี้ขอชื่นชมเลยนะฮะ ตื้อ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 อ่านะฮะฟังดนตรีนะฮะคลอคลอไป นะฮะเบาๆเพลินๆนะฮะทุกคน นี่คือบรรยากาศนะจากด้านหลังนะฮะร้านกาแฟเนาะนะครับ โอ้ทุกคนดูต้นอะไร ใช่ต้นบอนหรือเปล่า เป็นบอนที่กินได้ใช่ไหมฮะใครรู้บ้างนะฮะ โอ้ใบใหญ่มาก เอฟ ซี เชื่อไหมว่าพี่เสือนะเคยมีความคิดนะฮะ ที่อยากจะเอาบอนเนี่ยนะฮะไปปลูกที่ทุ่งนาลุงพลนะฮะ นะมันเป็นพืชที่โตไวนะนะครับ แล้วหัวมันก็กินได้ถูกไหมฮะตำแหน่งที่ปลูกอยู่ตรงไหนรู้ไหม นะฮะติดกับสวนดอกดาวเรืองนะครับ อยู่ติดติดกับคลองอ่ะเออนะฮะหรือไม่ก็ปลูกลงไปในคลองเลยนะฮะ อ่านะฮะเดินชมวิวไปเรื่อยๆนะทุกคน เอ้า ตรงนี้มีทางเดินลงไปข้างล่างได้ด้วยนะฮะ แต่ว่าเขาล็อกประตูไว้หรือเปล่าไม่ได้ล็อกนะฮะสามารถเดินลงไปได้นะฮะทุกคน โปรดระวังอันตรายนะฮะ จริงๆแล้วพี่เสือก็อยากเดินลงไปเนาะนะครับ นะไม่ได้ล็อกเนี่ยแปลว่าเราสามารถเดินลงไปได้นะฮะ สวยในที่ทุกขาดดอกหญ้ายังสวยเลยนะทุกคน เออนะออกแบบได้ดีมากเลยนะฮะ โอ้ต้นหางนกยูงนะฮะออกดอก ช่วงนี้หางนกยูงกำลังออกดอกสวยเนาะ ว่าไง ฮะ ว่าไง ชื่ออะไรเราอ่ะชื่ออะไร <laughs> คิดถึงน้องปีใหม่ที่บ้านคิดถึงพี่นิกกี้ที่มุกดาหาร <laughs> โอ้ทุกคนดูบอลนะตรงนู้นเยอะมากเลยนะครับ โอ้ เสียดายนะมาช้าไปนิดนึงนะไม่งั้นจะมองเห็นพระอาทิตย์นะฮะ ค่อยๆลับขอบฟ้าไปนะคงจะสวยงามมากเลยเนาะนะครับ ขนาดห้องน้ำยังสวยเลยเห็นไหม นะดูนะครับ อ่ะนะฮะกลับไปนะฮะ แต่ถ้าไปเดินตรงบริเวณด้านหน้าร้านกาแฟเนี่ยไม่ได้เลยนะเสียงเสียงเพลงดังมากนะฮะไม่มีอะไรกลบได้นะทุกคน จะลองไหม ลองไหม <laughs> ลองดูนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ดังดังดังไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้นะฮะแดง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 ถอยถอยถอย นะฮะเดินออกไปข้างหลังดีกว่านะฮะ <laughs> นะก็ถือว่า เป็นคลิป เบาๆนะฮะสบายๆนะฮะในระหว่างที่ เดินทางนะฮะ ไปมุกดาหารนะครับ รอให้กำลังใจลุงพลป้าแตนนะครับที่ มาขึ้นศาลนะในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับผม นะฮะอย่าลืมนะฮะช่วยการอุดหนุนสินค้าของบริษัทมนโอมโฮมซับจำกัดด้วยนะครับทุกคนนะฮะ นะไม่ว่าจะเป็น ที พี Skin นะฮะ ที พี Coffee ซีบักทอง พลัสเบต้ากลูแคน ที พี โกโก้เสื้อโปโลและเหรียญองค์ปู่ปาริจิตนะฮะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หกเนาะนะครับผม นะฮะเพื่อให้คลิปนี้ดำเนินการ นะถ่ายทำไปจนครบแปดนาทีนะพี่เสือก็จะนั่งอยู่ตรงนี้นะทุกคน <laughs> อ้าวเสียงเพลงรู้สึกจะดังขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะฮะไม่ได้ไม่ได้นะเปลี่ยนนะ สวยจังเลยนะฮะออกแบบได้ดีมากนะฮะ เสียงเพลงอาจจะดังนิดนึงนะฮะแต่พี่เสือคาดว่าน่าจะไม่ติดนะฮะเพราะเสียงของดนตรีก็โอเคอยู่นะครับผม อ่านะฮะจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะทุกคน นะฮะพี่เสือก็จะไปเข้าห้องน้ำนะฮะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะฝากดูคลิปอื่นย้อนหลังดูโชว์โฆษณานะฮะ ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ